อ่าสวัสดีครับผม ฉีดยาทุเรียนเหมือนเดิมครับ โน่นนะหัวอยู่โน่น เรามีคู่หูมาช่วยครับผม จัดไปจวดจวดพี่น้อง ไอ้อาจิพาไปเบิ่งวิธีการฉีด นู่นนะอยู่ข้างล่างเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปดู ไปดูกัน อันนี้อีกประมาณสัก สองปีกว่าๆติดดูครับผม มันเจียมอยู่ในป่ายาง นู่นนู่นนู่นเขาฉีดอยู่นู่นเขาฉีดอยู่นู่นไปไปเราพาไปดูกัน ไปเบิ่งวิธีฉีดยา เฮ้ยยนี่กระดกมืนมืน นี่ แวะแวะ ต้นนี้ต้นนี้แวะ ฝั่งนั้นฉีดแล้ว นี่ครับผม มื้อนี้บ่ไหวครับผู้เดียว ให้เพื่อนมาซอย จ้างม่อนมาซอย นี่นี่ ฉีดยาเพื่อที่จะทำดอก โอ้ เต็ม นี่นะครับผมวิถีชีวิตคนฉีดยาสวนทุเรียน ยามันจะแห้งแน่เพราะว่ามันใส่ยาหลายตัว ยาหกตัวยาฆ่าแมลงก็สามตัวแล้ว ครับผมอืมโอ้ เราต้องยิ่งขึ้นในถึงยอดมันครับ บ่ได้ใช้เจ้าของฉีดหรอกเพราะว่า มันมาจับกล้องตั้งกล้องบ่ได้นะมันต้องย่างต้องแล่นมาเลย อันนี้เพิ่นมาซอยก็เลย ได้ถ่ายเป็นคลิปลงให้เบิ่งนะครับ อาจสิเว้าบ่ค่อยเก่งหรือว่าอาจสิถ่ายบ่งาม ก็ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับผมฉีดต้นทุเรียนต้นน้อยต้นใหญ่เราฉีดได้เบิดนะครับผมเพราะว่าเราใช้เป็นหัวฝอยปรับได้ ครับผมเพราะว่ามันเป็นยาฆ่าแมลงผสมไว้นำเป็นเทิงปุ๋ย เป็นเทิง เร่งใบรักษาใบ แล้วก็เป็นยาฆ่าแมลงไปในตัวเลยนะครับผม เพราะว่าต้นทุเรียนมันจะมี แมลงสองสองสามสี่ชนิด เป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยกระแจ เพลี้ยกระโดด ตัวหนอน แล้วไอ้แมลงสองชนิดสำคัญเลย ก็คือ เพลี้ยจักจั่นแล้วก็แมงวารี่ แมงวารี่ตัวสกัดนะมันสามารถกินยอดทุเรียนให้ตายทั้งต้นได้เลย นี่เขาฉีดฉีดในทั่วครับผมฉีดให้ทั่วยอด อืมเราก็ทำคลิปให้ดูกันไปเลย อืม นี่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  นี่นี่คนถ่ายคลิป ผม กะฝาก กดติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากดันเพจฝากดัน ช่องนี้ด้วยครับ ผู้บ่าวเฮ็ดสวนครับผม อืม